รบกวนกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับสีสันสวยงามขึ้นเยอะเลย ว้าว ว้าว เย้ GoPro Hero 10 Black นะครับเหมาะสมกับใครบ้างอย่างไรนะนี่กลายเป็นหลวงพ่อ GoPro เลยผมช่างกรนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวนี่ก็เป็นแม็กเลนโบนะครับซึ่งสินค้าพึ่งข้าวนะครับเราก็ได้ไป รีวิวมานะครับที่ชายหาดชะอำหัวหินนะครับอันนี้ก็เป็นแม็กเลนโหมดนะครับมันก็ติด ใส่คอแบบนี้นะ ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับหลวงพ่อ GoPro คุณ ในการทำให้ ภาพดู cinematic ในการงานสร้างเลยทีเดียวนะหัวข้อ8ไลฟ์สไตล์10 GoPro Black เหมาะกับใครบ้างนะครับในปี 2022 นี้นะครับที่1นะครับ Vlogger นะครับเพราะอะไรฮะเพราะว่ามันจะมีจอหน้าฮะมันเหมาะสำหรับการถ่าย Vlog เป็นอย่างมากครับเพื่อนครับอันนี้ก็มันสามารถที่จะ เป็นไม้เซลฟี่ได้ด้วยนะมันจะขึ้นภาพเราอยู่ที่กลางฟิล์มจอหน้านะครับก็พูด Vlog ไป ทุกคนว่าอย่างไรนะวันนี้ผมอยู่ที่ แถวแถวชายหาดชะอำหัวหินเนี่ยอยู่ใกล้สนามบินหัวหินเลยทีเดียวนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาพาเพื่อนๆนะครับไปเที่ยวนะครับ คาเฟ่สไตล์ cool ๆ chic ๆเจ๋งๆกันไปเลยไปดูกันเลยนะครับลุยกันเลยสำหรับการเดินถ่ายนะตามชายหาดตามคาเฟ่ Vlogger นะครับ แล้วก็ที่สองครับ Biker นะฮะ Biker นักบิด รวมทั้งนักปั่นด้วยนะฮะ Biker คือ bike ก็คือมันหมายถึงจักรยานหรือว่าอาจจะเป็นพวกสกูตเตอร์ พวก chopper พวกบิ๊กไบค์อะไรแบบนี้ครับมันก็จะรวมอยู่ใน biker นะฮะแล้วก็ข้อที่3ก็คือ Fisherman Friend ก็คือจะเป็น Fisherman นะฮะก็คือเป็นพวกชาวประมงพวกนักตกปลาอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เหมาะเลยครับ ว่าพวกนักตกปลาเขาก็เป็น vlogger ในตัวใช่ไหม แล้วก็เราเขาก็จะได้ภาพเวลา slow motion นะครับภาพเวลาปลามันกินเหยื่อนะปลาตัวโตๆใหญ่ๆนะตัวเท่าขาแบบนี้นะตัวเท่าน่องมันค่อยๆกระโดดมานะฮะแล้วก็ slow motion นะครับมากินเหยื่อ อันนี้มันก็จะได้ slow motion ที่ ดูแบบ ช้าแบบอย่างมากกว่าน้ำที่มันจะกระเพื่อมขึ้นมานะสี่นะครับ Sport Extremer นะครับเพื่อนครับ Sport Extremer รวมถึงอะไรบ้างครับ
Oh, come on.
พวกที่ว่าไต่กีฬาไต่หน้าผานะครับพวกที่กระโดดบันจี้จัมป์ นะครับพวกที่กระโดดลงมาจากเขาเรียก skydiver เนี่ยโดดมาจากเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็อาจจะโดดมาจากหน้าผาสูงนะครับที่เป็น ชุดสูท bodysuit ที่ว่า มันจะเหมือนเป็นค้างคาวอะไรนะที่บินลงมานะครับฟูที่พุ่งออกไปฟูฟูฟูแบบนี้นะข้อที่5นะครับ diver นะ diver คืออะไรฮะ diver ก็คือ นักดำน้ำนั่นเองนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตื้นนะครับพวกดูปะการัง น้ำตื้นนะฮะแล้วก็จะเป็นพวกดูปะการังน้ำลึกก็จะเป็น scuba diver จนถึงนั้นนะจนถึง ลึก 40 เมตรไปถึงเกือบจะ100 เมตรเลยแบบนั้นนะข้อที่6นะครับก็จะเป็น FPV droner นะครับ FPV droner คืออะไร FPV ก็คือ พวกที่บินโดรนนะที่คนไอ้นี่ก็จะนิยมไปติดตั้งบนโดรน FPV Racing Drone โดรนแข่งขันนะครับ ดีมากครับตัวนี้เพื่อนครับนำเนื้อภาพมันจะแบบลื่น smooth เพราะว่า Hyper Smooth 4.0 แล้วทีนี้อะไรที่มันนิ่งกริบเลยขนาดผมเคยลอง GoPro 9 มาแล้วนะฮะ GoPro 8 ก็ถือว่านิ่งกริบแล้วโอ้ยุค GoPro 9ยิ่งนิ่งไอ้นี่โอ้โห ไม่ต้องเซตเลยนะว่ามันจะนิ่งกริบมาก ถึงขนาดไหนนะที่7นะครับก็คือจะเป็น Pilot นะครับที่ผ่านมานะครับเคยมีลูกค้านะครับส่งซ่อม GoPro Max นะครับ ซึ่งเป็นนักบินนะครับคุณ เอิร์ธนะฮะคุณเอิร์ธ Pilot เขาก็เอา GoPro เนี่ยไปติดบนปีกเลยนะ ปีกขวาปีกซ้ายนะครับติดข้างละตัวเลยนะ เพื่อจะได้มุมภาพที่แปลกเวลาบินขึ้นไป อยู่ สูงประมาณ 5,000 10,000 ฟีตอะไรแบบนี้นะ อันนี้คือไม่ใช่โดรนที่บังคับอยู่ด้านล่างแต่นี่คือเขาไปบินอยู่เหนือเมฆจริงเลยนะแล้วก็ข้อที่8ข้อสุดท้ายครับคือ reviewer นั่นเองนะซึ่งจะเป็น นักรีวิวนะอันนี้ก็เหมาะมาก